และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ เห็นสลืมสลืออย่างนี้เพิ่งตื่นมาก็พบว่ามีคนมาชุมนุมกันอยู่ที่หน้าตู้นะครับ <laughs> รู้เลยนะวันนี้มีอะไรนะครับนี่ฮะอันนี้จริงๆผมตื่นสายแล้วนะครับ ก็ถ้าดูเวลานะจะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วนะครับ ซึ่งตู้เนี่ยมันเข้าแต่เซิร์ฟเปิดประมาณ 7 โมงแล้วใช่ไหมชาว Ragnarok M Classic ก็มาชุมนุมกันตรงนี้ ใช่ครับ วันนี้ Orc Hero เข้านั่นเอง ผมก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังว่าจำเป็นไหม แล้วมันคุ้มหรือเปล่า แล้วมันใช้ยังไง แน่นอนว่าในอนาคตมันจะมีระบบบวกการ์ดมา ซึ่งผมก็ได้ทำการลงเอาไว้แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ถ้าหากว่าเอ้ย ไม่รู้ว่าเอาดีไม่เอาดีนะครับ ผมใส่ไว้ในห้องความรู้นะครับ ห้องความรู้ใน Discord แล้วก็ปักหมุดไว้ด้านใต้เม้นต์อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่ากดไปดูที่การ์ดที่แนวโน้มเข้าตีบวกสูง ซึ่งมันไม่ใช่แนวโน้มแล้วมันนานแล้วนะครับ Orc Hero ที่จะเข้าเนี่ย เดี๋ยวจะตีบวกได้ก็จะเพิ่มเลือดจากเดิม 2% 4% 6% 8% แล้วก็ 10% และถ้าหากว่าเราตีเนี่ยปุ๊บแรงกว่า damage เลือดที่เขาสูงสุดนะสมมติว่าเลือด10,000เราตีเกิน 15,000เนี่ยเราจะมีโอกาสโดน stun ถ้าหากว่าเราอัพบวก 5 นั่นเองนะครับ 100%เพิ่มมา 20 40 60 80 100%นั่นเอง ถ้าการ์ดเปล่าๆจำเป็นไหมนะครับอ่ะเรามาดูเข้ามาปุ๊บเกมเปิดมันจะมีแจกเนี่ยครับ No Land 10นะก็รับกันไปนะครับ แล้วก็กดไปที่การเปิดการ์ดนะครับ ถ้า ข้อที่2เนี่ยจะเห็นเลยว่า Orc Hero ก็ได้ทำการ rate up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งความสามารถของ Orc Hero เดิมๆเนี่ยบวก VIT 5 และไม่โดน stun แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่โดน stun เลยนะ Avoid Stun Effect ก็คือ stun มี 100% เนี่ยกันเลย 100% แต่ว่าถ้าหากว่าโดนคนที่มีค่า stun เกิน 100 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใส่การ์ดเวทไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นใดๆก็ตามแต่ก็ยังมีสิทธิ์โดน stun ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่จะทำ stun นะแต่เมื่อคุณเอา Orc Hero เนี่ยฝากเข้าไปที่สมุดนะครับตัวที่คุณติด stun เขาไปเนี่ยคุณตีแรงขึ้นอีก 15% และก็เพิ่ม damage ใส่ MVP และ mini boss เนี่ยแรงเลย 5% อันนี้เนี่ยราคาสตาร์ท500 ล้านแต่น่าจะขายไม่ออกแล้วนะครับนะวันนี้ผมลงคลิปไป ตอนนี้นะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่คนที่ถามกันเข้ามาเยอะว่าการ์ด Orc Hero เนี่ยเปิดอ่ะมันการันตีเลยไหมตามที่เกมจะอัปเดตคำตอบคือยังนะครับ เมื่อคุณอ่านตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าผมไหมมันเขียนเลยว่าเปิด 2 ครั้งถึงจะการันตีแปลว่าครั้งแรกมีสิทธิ์หลุด rate แน่นอนนะครับ ตู้ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ patch up มาเนี่ยก็จะมีการนำการ์ดในส่วนของ Sole Player เข้ามาในตู้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาลุ้นกันนะครับผมเนี่ยมีอยู่2เศษนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปซื้ออีก 8 เพราะว่าผมเนี่ยเตรียมตัวที่จะย่อยการ์ดอีก 2 นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายเจาะเกาะแล้วนะครับ การเปิดเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแต่ว่าตอนนี้คือการ์ดเนี่ยติดประมูลเลย แปลว่าคนเนี่ยนิยมในส่วนของ Orc Hero มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสร็จผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าจำเป็นไหม แต่หลักๆเลยเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าการที่การ์ดมันขาดตลาดเนี่ยแปลว่าคนให้ความสนใจเยอะนะครับ เรามาดูกันว่าซื้ออะไรดีเห็นไหมเซเนียหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีการติดประมูลเลยนะครับ ติดประมูลเลย ไม่ใช่ว่าจะซื้อการ์ดมาเปิดได้เลยนะครับเนี่ยอย่าง Fallen Bishop เนี่ยเห็นไหมก็ติดประมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และราคาขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองมาดูกันดูดีๆว่าเฮ้ยจะซื้อใบไหนดีนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมั่วซั่วนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเปลืองนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เปิดเนี่ยสามารถที่จะขายการ์ดตัวเองเนี่ยทอดตลาดมาเอาก่อนก็ได้เนี่ยอย่างเนี้ยผมต้องซื้ออีก 8 ใบใช่ไหมเป็นเงินทั้งสิ้น 100M นะครับ คนซื้ออยู่ 43 คนเลยนะครับ Orc Hero ทำการ์ดขาดตลาดได้เหมือนกันนะครับมาดูกันก่อนก่อนที่ผมจะไปเปิดนะครับ ผมก็จะซื้ออันนี้ Mutant Dragon Noid เนี่ยทิ้งเอาไว้เพราะว่าราคามันติด cap นะครับ การ์ด Orc Hero จำเป็นไหมนะครับจำเป็นกับใครบ้าง อย่างแรกเลยครับ ที่ใช้ได้แน่ ๆ เลยนะครับ ก็คือ Dungeon Oracle นะครับ <coughs> Dungeon Oracle เนี่ยเวลาที่มันมี monster ที่ชื่อว่าโรลิลูลิเนี่ยทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมี ควายไฟมาชนเนี่ยกระทิงไฟเนี่ยมันจะ stun เราใช่ไหมนี่ก็จะกันได้ แล้วก็ที่สำคัญเลย คุณก็จะผ่านดันนี้ได้อย่างง่ายดายแต่ถามว่าจำเป็นไหมลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเน้นแต่ PVE เนี่ย คุณไม่มีการ์ด Orc Hero คุณยังผ่านกันได้ ก็ลองตัดสินใจดูดีๆ กับเงินที่จะเสียไป PVP นะครับ PVP เนี่ยก็จะมีพวกตี stun ทั้งหลาย ใบแรกนะครับ อันนี้อาชีพที่ใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็น sniper Assassin สายคิ และก็ Knight คิก็คือการ์ดโลต้าไซโลดาวผมเปิดให้ดูโลต้าไซโลดาวใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยเวลาที่เขาตีคุณเนี่ยมาถึงเนี่ยเขาจะ stun ก่อนเลยนะครับ stun ก่อนเลย 3 วิ แม้ว่าจะมี cooldown แต่ก็การ์ดใบนี้ใช้บ่อย เพราะว่าผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ คุณจะไม่โดน stun แน่ แต่ว่าตัว sup ตอนนี้เนี่ยในระดับ top 100เนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมผมก็เล่นอยู่ในระดับ top 100ใช่ไหมครับ ผมก็เข้ารอบไปเนี่ย ไม่มีใครทำกัน stun ไม่ถึง 100%เลยนะครับ ส่วนใหญ่โดนไม่โดน stun เนี่ยผมอยู่ระดับ 86 ใช่ไหมตีไปตัว sup ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดน stun แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใส่ Orc Hero มาก่อนก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีใครใช้ Orc Hero ใน PVP เลยครับ เพราะว่า 2 คือหมวกที่ชื่อว่า Starlight Sweetie ที่จะได้มาจาก part กันในราคาถูกๆเนี่ยมันตีแล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหลับศัตรูได้ ก็เลยต้องใส่กันหลับก่อน แล้วไปทำออฟกัน stun นะครับเพราะว่ามันจะเลือกออฟถั่วไม่ได้ แปลว่าใน PVP 66 เนี่ยมีทั้งสถานะหลับสถานะกันstun freeze เอาแค่ Knight ผมอย่างเดียวเนี่ยนะครับ Knight ผมอย่างเดียวเนี่ย ผมเล่น Knight เนี่ยสมมติ Knight ผมอย่างเดียวเลยนะ ผมมีหลับใช่ไหมผมมี skill เลือดไหลนะครับจาก skill ของ Knight นะครับ ผมมี skill เลือดไหลจาก Head Crush เห็นไหม Bleeding ผมมี stun จากโลต้าไซโลเนี่ยจากโลต้าไซโลเห็นไหมครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้เท่านั้นไม่พอบางทีผมก็สลับการ์ดใบนี้ใส่ด้วยนะครับเพื่อให้ติดสถานะเผาไหม้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกกันสักสถานะหนึ่งอยู่ดีนะครับอันนี้แล้วแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าผมจะเอาฮีโร่ไปใส่เลยไหมใน PVP คำตอบคือไม่น่าจะใส่นะครับผมก็จะทำ op แทรกกัน stun ไปแบบนี้นะครับไม่ใช่กัน stun ไปแบบนี้แล้วผมก็ทำให้มันอีกส่วนหนึ่งนะครับเพิ่มกัน stun ไปเนี่ยเสร็จแล้วผมก็จะใช้ skill ในส่วนของHeart of Steel ที่เพิ่ง buff มาเนี่ย กันสถานะอีก 50% นะครับแล้วผมก็ปลดในส่วนของการ์ดหมายายเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับปลดการ์ดหมายายเนี่ยมันจะเป็นส่วนเกราะใช่ไหมครับแค่เพียงคุณเปิดได้เนี่ยเห็นไหมคุณกันสถานะอีก 5% นะครับไปไปมาๆเนี่ยผมก็แทบไม่โดน stun แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่การ์ด Orc Hero เลยถ้าผมใส่การ์ด Orc Hero ค่ากันสถานะผมมันก็จะล้นพอมันล้นมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นสาย PVE นะครับถ้าคุณเป็นสาย PVE ผมเน้นแต่ของ PVP เลยแต่ถ้าคุณเป็นสาย PVE คุณใส่แล้วคุณตีบอสแรงคุณ stun บอสแล้วคุณตีแรงแล้วคุณก็ลงดันง่ายขึ้นอันนี้ก็จัดไป หรือถ้าคุณจะเอาไปเผื่อตีบวกคุณต้องเป็นสุลต่านอยู่นะส่วนผมเนี่ยไม่ทำแน่ๆมันดีนะมันบวกเลือด 10% แล้วมันมีสิทธิ์สวน stun แต่ฟังนะครับถ้าคุณเป็นตัวไอ้สมมติว่า Knight จะไปฟันเนี่ยตึ๊บโอกาสที่จะแรงกว่า 15% ของเลือดเนี่ยยากมากนะครับผมต้องฟันเป็น10ทีแปลว่ามันไม่ถึง 15% แน่ๆสำหรับตัว sup แปลว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้กลัวการ์ดใบนี้นะครับแต่ถ้าคุณเป็น Monk คุณเป็น Wizard Vortex Monk ต่อยตุ้มเกิน 15% สูงต่อยไม่ตายตัว stun เป็นเป้านิ่งอาจจะดีนะครับอาจจะดีแต่สำหรับผมไม่ว่าจะ Ash จะ Knight จะอาชีพที่เป็นอาชีพสายซอยนะครับล้วนแต่ผมไม่แนะนำให้พยายามซื้อหลายใบมาเปิดเอาตีบวกนะ แต่ถามว่ามีไว้ใบหนึ่งดีไหมถ้าพอมีงบเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่โรลิลูลิหรือว่าดัน Oracle ที่มัน stun ก็ได้นะครับอาจจะมีอะไรให้เล่นเพราะฉะนั้นราคามันสูงถ้าเราจะไม่เปิดตอนนี้แล้วเราจะไปซื้อ 500M มันบ้ามากๆผมก็จะไม่แนะนำอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราซื้อเลยใบหนึ่งถ้าเรามีงบแต่คำถามเลยพี่ผมไม่มีงบขนาดนั้นผมข้ามได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะครับผมไม่รู้ผมพูดชัดพอหรือเปล่านะครับใครที่ฟังอยู่นะครับเมื่อคุณดูการ์ดบอสเนี่ยต่อไปเนี่ยโกบินยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ใน PVP ผมใช้ในสนามบ่อยมากเพราะว่าเพื่อนชุบมา SP เต็ม SP เราจะไม่ฟื้มโอชิลิสได้ใช้มากกว่า Orc Hero สำหรับผมนะในระดับ top 100นะตัวไม่กระตุกเล่นใน war โคตรสนุกและก็สามารถที่จะเพิ่มเลือด 5% เวลาปลดล็อกอ่ะเพิ่มเลือด 5% เวลาปลดล็อกคืออะไรไปดูนะครับอันนี้คือในกรณีคุณจะดองนะผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอวยทุกใบมันไม่ได้ครับมาตู้ไหนมาก็อวยตู้นั้นมันไม่ได้ครับทุกคน อ้าวนี่มันเสื้อถูกไหมครับเราก็ต้องมีสติอ่ะเอ็ดก้าเนี่ยเปิดได้ปุ๊บเลือดเพิ่ม 5% โอ้แม่งดีอยู่แล้วถูกไหมครับแค่เพียงปลดแล้วก็เอาไปใช้ได้เอ็ดก้าเนี่ยดีคุ้มแน่ๆแล้วเดี๋ยวระบบการันตีมันจะมาแล้วถูกไหมครับมันจะมาแล้วฟิโอนี่ก็ใครไม่ทันใครจะย้ายสายไปเล่นสาย skill ก็ดีม้าขาวเนี่ยดีแน่ๆแรงแน่ๆติดสถานะเพิ่มมาอีกแค่ตอนนี้ผมก็ติดสถานะได้ถึง4สถานะแล้วผมใส่ม้าขาวก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ในอนาคตก็จะมีการ์ดดีๆโผล่มาอีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดองได้ไหมดองได้ครับเปิดจำเป็นไหมสมมุติว่าเต็ม10แล้วแต่เลย4 ถึง 5เต็ม10ความน่าเปิดผมเปิดไหมผมเปิดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมดึงการ์ดเสร็จแล้วผมจะเปิดคลิกเดียวได้ไหมถ้าผมไม่ได้ผมต้องเสียเงินเพิ่มอย่างแน่นอนเพราะว่าโอกาสมัน 50% นั่นเองนะครับผมก็จะรอ Mutant Dragonoid แล้วตัดไปที่ตอนที่ผมดึงได้แล้วเลยแล้วกันนะครับไปก็ไปดึงพวกการ์ด mini boss อะไรต่างๆมาจากตลาดนะครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเศษเนี่ยผมมีอยู่2เศษใช่ไหมครับแล้วมันไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยก็เลยต้องไปดึงการ์ดจากตลาดนะครับผมก็มาย่อยก่อนนะครับใช้ประจำเลยก็คือ Mutant Dragonoid นะใช้ไปแบบว่า9ใบแล้วก็รวมกับอันเก่าอีก2เป็น11 Vocal นะครับก็ย่อยไปนะครับเสร็จเบ็ดเสร็จก็จะได้มา10เศษพอดีเสียอีก10ล้านโอ้โหคิดกันดีๆนะครับสำหรับมือใหม่ มือเก่าที่ไม่อยากจะเสียเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คำนวณเงินกันดูดีๆแล้วกันนะเพราะว่ากิจกรรมชุดแฟร์อะไรอยากได้อีกอะไรอีกก็เดี๋ยวจะไม่พอเอาอ่ะเด้อมาดูนะครับผมมี12เศษเสียเงินอีก5ล้านนะ Orc Hero นะครับอาชีพ damage อย่างผมเนี่ยใช้อ่ะผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มก็ลืมไปมีมึนนิดหน่อยดันปลาหมึกความยากนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาตีบอสแรงด้วยก็อาจจะต้องใส่ตีตัว stun แรงขึ้นด้วยแต่ใส่สมุดด้วยแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่สนใจเลยนะเพราะมันน้อยมากๆเลยก็หมายถึง 5% ตรงนี้นะน้อยมากนะครับก็ เอาใบเดียวนะครับเอาใบเดียวไอ การตีบวกการเนี่ยผมไม่สนเลยนะครับตัว damage อย่างเราเนี่ยเลือกสับใส่เอาจะกัน fear จะกันหลับหรือว่าจะเนี่ยจะกัน fear ใช่ไหมครับหรือว่าจะกันหลับหลับก็น่าใส่ไว้อยู่นะครับหรือว่าจะกัน stun แบบนี้นะครับคือถ้าหากว่าดูในส่วนหมวกเนี่ยการ์ดเราก็จะใส่วนๆเนี่ยจะกันหลับก็ต้องใส่ Nightmare มันแทบจะไม่ได้อยู่นิ่งๆเลยนะครับสำหรับการ PVP แต่โอเค PVE ได้ใช้ก็จัดเอาไว้สักใบหนึ่งแล้วกันนะครับฟังนะทุกคน 50% ครั้งที่2การันตีนี่คือตู้สุดท้ายที่จะมีการเปิด2ครั้งการันตีหลังจากนี้ จะ การันตีทุกคลิกเลยนะครับในคลิกแรกนะคลิกที่2ค่อยไปลด 50% ถามว่าเราจะมีสูตรอะไรในการจะเปิด Orc Hero ผมก็จะเอามาใส่หมวกนี้แล้วหมวกนี้มันหายากมากมันเป็นหมวก part จะซ่อมเนี่ยมันเสียค่าเงินซ่อมแพงผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเสี่ยงตีอันนี้เนี่ยมันก็ถือว่าใจอยู่นะครับแตกเมื่อไหร่ผม ซัด Orc Hero เลยนะครับหายากมากแล้วถ้าบวกเยอะมันยิ่งอึดแต่ถ้าบวกลดลงความอึดก็ลดลงผมก็ใช้ PVP ลำบาก เรียกว่าเป็นการเสี่ยงเลยนะครับเป็นการเสี่ยงเลยเพื่อบูชายันให้กับทางด้านท่าน Orc Hero นั่นเองคลิกแรก 50% เรายังไม่ได้บูชายันครับคลิกที่ 2 50% ถือว่าบูชายันแล้วหลังจากนั้นสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เปิด Orc Hero ไปเลยอย่างนุ่มๆคลิกเบาๆขอร้องผมอยากได้ใบเดียวผมไม่อยากได้เยอะอย่าหลุด rate 50% 3 2 1 Oh my god Kobold Leader แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยคือถ้าจะเอา Kobold Leader มาเนี่ย โอ้เอา Dark Lord หรือเอาโอ้ my god เอา Goblin Lead มาดีกว่านะครับโอ้ถามว่าเพราะว่าเดี๋ยว Goblin Lead มันเข้าตู้อยู่ดีใช่ไหม โอ้ my god นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Goblin Lead ก็ไม่มีเหรอตู้นี้มี Goblin Lead แต่ตู้นี้ไม่มีแสบจริงๆนะครับโอ้โหถามว่าผมอยากได้อะไรผมอยากได้ Dark Lord เอาไปตีไฟแรงหน่อยก็ไม่ได้นะครับโอ้โหหลุด rate อีกก็ฝากสมุดได้ PADK VDK ถามว่าดีไหม ราคาแม่ง 75M นะครับซื้อมาใส่ก็ได้นะครับโอ้ไม่คุ้มเลยครับแล้วผมบอกเลยว่าการ์ดย่อยผมอ่ะแม่งหมดแล้วด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโชว์เปิด ดวงกากไปเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยผมย่อยผมได้แค่3ใบเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อมาอีก9อ่ะทุกคนระยำตำบอลนะครับแล้วก็โศกเศร้ากันไปนะสำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย ได้ดีกว่าผมแล้วกันคือเปิดแล้วขอให้ออกเป็น Orc Hero เลยแล้วกันแล้วถ้าคือเผลอเปิดไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้เนี่ยแปลว่าไงครับแปลว่าแม่งไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องจัดเพราะว่าไม่อย่างนั้นเสียเงินฟรีคิดซะว่าจาก500ล้านก็เหลือถูกหน่อยถามว่าผมดึงไว้ไหมเนี่ยผมก็ดึงเอาไว้เนี่ยแล้วดึงเอาไว้อย่างอีกอย่างละ5เผื่อได้ครับแต่ว่าดึง Mutant Dragonoid 5ก็มีดึงไม่ได้ใบหนึ่งด้วยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าคนเริ่มซากันหรือยังนะแต่ผมดึงไว้แล้วอีก10ใบนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรจะต้องโชว์แล้วนะครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับขอให้ทุกคนดวงดีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูให้เป็นประจำแล้วกดไลค์เป็นประจำโชคดีสวัสดีแปรหัวครับบ๊ายบายครับ